สวัสดีครับ ผมน้องชัย ป.4/8 ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านไลฟ์บางกอกบัวลาดราชพฤกษ์วันนี้เป็นวันเด็กเราก็มาร่วมกิจกรรมวันเด็กกันไปดูกันดีกว่าว่างานวันเด็กจะเป็นยังไงมีซุ้มลงทะเบียนด้วย
สวัสดีค่ะคุณท่านบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อ้าวบ้านเลขที่เท่าไหร่วะ
โอเคไหนกรรมการช่วยนะคะทีมงานนะ
ผมเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ครับ ได้สอยดาวมาเดี๋ยวรอลุ้นกัน
อีกรอบนึง
ครับ
น้ำอะไรนะ
น้ำเป๊ปซี่ครับ
เตรียมตัวนะคะ
โอเคนะเตรียมตัวนะ
มีเฟรนช์ฟราย นักเก็ต
มันต้องเด็ดสิเพราะว่าเด็ก
มีชานมด้วยนะคิวยาวมาก อันสุดท้าย
เด็กๆบอกโอ้ยจะ ไม่ทัน
ครับมีแค่ลูกเดียวใช่ไหมครับ เบอร์หนึ่งคืออันนี้สองอันนี้
แล้วดนตรีมา
เอาอย่าง
โอ้โห ได้ไปอีกหนึ่งอัน มา หลานแข่งเก้าอี้ดนตรีครับหลานวินเนอร์กับวาเลนครับ
หน่อย enjoy หน่อย มาแจกนะ
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ใครที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้
โห อดเล่นเกินไปนิดนึง หลานตกรอบ
ยินดีด้วยครับเราบอกเลย
ด้วย สวยมากเลยครับพอแล้วนะครับ อ้าวหมุนให้หมดด้วย อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเรา
โอเคอ่ะ
โคตรสวยเลย ขอบคุณครับพ่อคุณพ่อคุณพ่อ สวัสดี เจอกันนานเลยนะเราอ่ะ สวัสดีครับป้าโบกมือ bye bye หน่อยเฮ้ย อันนี้เป็นซุ้มชูชิ อันนี้เป็นซุ้มซูชิเอ้ยอันนี้เป็นซุ้มชูชิชูชิอันนี้เป็นซุ้มซูชิครับ อันนี้คือซูชิครับ มันน่าจะเป็นซุ้มอาหารว่างมากกว่านะครับอันเนี้ยตอนเด็กนี่ไม่กินขนมเลย
ลำบากไหมวีรกรรมในวัยเด็กปะเนี่ยพี่
แน่นอนค่ะ
อ้าว
ถึงได้อ้วนขนาดนี้ค่ะ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
หนูพูดเรื่องจริง
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาสอยดาว
เฮ้ยเขาเปิดซุ้มสอยดาวเขาจะเปิดสอยดาวแล้วของยังเต็มมืออยู่เลย
ของกินก็ห่วงสอยดาวก็อยากเล่น
งานกาชาดก็ไม่เคยดวงดีเลยงานนี้ขอดวงดีหน่อยเถอะรางวัลใหญ่สุดคืออะไรครับ
จักรยานค่ะออกไปแล้วค่ะ
อ้าว
เอาไปสองค่ะ
แล้วเหลืออะไรให้เราเลยเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อนเฮ้ยมองกล้องดิ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะได้
80% อ้าวเพิ่งเล็งไว้เมื่อกี้ออกอีกแล้วเป็ดผมอะซ้อมอันใหม่อันนี้ก็ได้วะอ่ะขออันสูงสุด เขาเอาไว้สูงสุดแปลว่ารางวัลจะต้องใหญ่สุดคนหยิบยากสุดแต่ตอนนี้เปิดยาก อุ้ย เหมือนลุ้นไพ่ไหมเอียงคอนิด
ส่งหาศิลปินคนใหม่
เบอร์สอง
เบอร์สองครับ
เบอร์สอง
ได้กินน้ำฟรี
เบอร์สองครับเอาไปแลกกับเป็ดได้ไหม เอ้ยซ้อมถือได้จริงๆขอบคุณครับ
เจริญพร อายุมนุสุขังพลัง
ป้อนนมหมูและให้อาหารกระต่ายป้อนเลยเหรอครับ ไอหมูเหรอ มันแย่งกันอ่ะเราให้พร้อมกัน3อัน หมดแล้วให้กระต่ายด้วยให้กระต่าย เอาไปทั้งนั่นนิ้วกูนิ้วกัดนิ้ว เข้าไปเล่นได้ไหมครับ สูงเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากกินมาอย่างเหนื่อยเล่นมาอย่างอร่อยแล้วก็ถึงเวลาทำกิจกรรมชิลๆพักผ่อนด้วยการระบายสีว่าแต่ ลงสียังไงอะเอากลับบ้านอย่างนี้เลยได้ไหมบรรยากาศข้างหลังเนี่ยดีมากเลยนะถ้ามีดนตรีสดแล้วก็เบียร์จิบเบาๆเนี่ยเหมาะกับงานวันเด็กจริงๆ